โอเคสวัสดีนะคะ วันนี้เราก็จะพาเราก็ได้สไตล์การแต่งห้องมาอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้ค่ะเราก็จะมาแต่งห้องนะคะ เอิ่มได้สไตล์การแต่งห้องมาอีกแล้วนะ ก็อันนี้ก็ไม่ได้ไปออกไปเอาของหรืออะไรเลยนะคะ หรือว่าใครจะออกไปก็ได้นะ รอนะคะ เอาแป๊บนึงนะ พอเราเข้าเกมแล้วนะคะ เราก็จะได้หน้าตาอย่างนี้เลย ยังยังยังเขาต้องเข้าไปสู่ระบบเกมก่อน เข้าไปในเกมเลย นี่คือบ้านหลังที่เราสร้างเมื่อวันนะคะ เดี๋ยวเราจะเอา ว้ายกดผิดไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราก็แค่ไปเคลียร์ของออกเฉยๆนะคะ มันก็จะมีบางมุมเนาะที่ไม่ได้เคลียร์ของออกนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคน เสียงอาจจะแปลกๆหน่อยนะ ขณะนี้เป็นเวลาบ่ายสองตรง นี่คือห้องที่เราทำไว้เมื่อวานนะคะ ทุกคนสวยมากเลยคือไม่อยากเอาออกนะคะ ดู สวยไม่สวยทุกคนดูสวยมาก เราชอบห้องครัว ทุกคนชอบห้องไหนเราชอบห้องครัวอ้าเอาออกผิดตอนแรกเราคิดว่าเราจะเลียห้องครัวไปนะคะ ก็ออกไปเลยสิคะ คือหมอนเยอะมากทุกคน อันนี้เราจัดเป็นโซนห้องนอนนะคะ เพราะว่าห้องอื่นๆไม่อยากผ่านเนาะ นี่นะคะทุกคนเอาโซนห้องนอน เรามาวันนี้นะคะเรามาแชร์ไอเดียจัดห้องนอนกับห้องนั่งเล่นนะคะ ถ้าเกิดมันไม่สวยก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ โอเคค่ะต่อไปก็เรียกสีที่ทุกคนชอบ อันนี้ห้องนอน เราไม่ค่อยชอบเราไม่ค่อยชอบสีชมพูนะคะ เราก็จะใช้กระเบื้องเป็นสีนี้เลยนะคะ เตียงมันลอยได้ไหม โอเคไม่ได้ไม่เป็นไร แป๊บนึงนะครับทุกคน เราต้องค่อยๆทำนะ ค่อยๆทุกคนว่าไงได้ไหม ไม่ไม่ได้หรอ อืมเอาประมาณนี้แล้วกันค่ะ แล้วก็ ทุกคนมันทำยากมากเลยนะ เราฝึกทำตั้งหลายวันแต่แล้วพอมันมาทำมันจริง มันยากมาก โอเคค่ะ ทุกคนต้องเคลียร์ไอเดียไอไอเดียใหม่แล้ว อันนี้เป็นแบบ โอ้ยอยากมาเอิ่มแบบส่องกระจกไม่ใช่นะคะทุกคน เราก็จะใช้เป็น มุมของห้องนอนเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเอานี้ออกก่อน เปิดเตียงสองชั้นมันน่ามันเออมันผิดพลาดตรงไหนเปล่า เราว่าเราก็นำมาแล้วนะใหม่ อ่าเหมือนจะทิ้งนะคะ แต่ก็ ค่อยๆ ประมาณนี้มันก็สูงไปปะโอเคได้อยู่มั้ง อ่ะ มันก็หายไปเลยอะ โอเคค่ะ ประมาณนี้ แล้วก็ทุกคนคะไม่อยากแบบไม่อยากวางตู้เสื้อผ้าเลยอะ ดูอ๋อทุกคนเราพูดผิดนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอิ่มอะไรนะมาแชร์เราก็จะมาทำห้องนอนนะคะทำห้องนอนนะทำห้องห้องนอนตอนนี้ยังไม่ได้ไอเดียอะไรเลย อันนี้เป็นห้องนอนแบบนอนแบบหลายๆหลายๆคนหน่อยนะคะ เป็นเตียงใหญ่นะ ถามว่าตรงนี้มันว่างใช่ไหมเราก็กดไปที่โซฟา โอเค มาวางไว้ตรงนี้นะคะ จะได้ดูแบบว่าไม่ว่างเกินไปเนาะมันจะได้สวยๆ เอาแบบวางของก็ได้ เดี๋ยวเราติดทีวีด้วยดีกว่านะคะ จะได้มีอะไรดูระหว่างเออนอน แล้วก็ เราก็ไม่มีหมอนใช่ไหมทุกคน เรียนไปเรียนไปถูกป่าวะ เราว่าเราจะจัดไม่สวยเหรอ ไม่ไงจ้าน้ำพุ ไอ้ทักทายงอนแล้วหนึ่ง โอเคค่ะหมอนนะหมอน จุ๊บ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  แล้วเราก็จะใช้เก้าอี้ตรงนี้นะคะทุกคน แล้วก็ไปที่โซฟา เพื่อใช้หมอนอันนึง โอเคค่ะ แล้วทีนี้ก็มาตรงนี้หน่อย ไปที่ห้องครัว เอานี้มาวางค่ะ เอานี้มาวาง โอเค แล้วก็เราต้องใช้พรมด้วยนะคะ เอาไหนดี อันนี้ดีกว่ากว้างขวาง แล้วก็เราก็จะใช้เป็นหมอนอะไร ไม่เอาดีกว่าไม่สวย นี่ก็จะเป็นห้องนอนสไตล์ง่ายๆนะคะ ไม่ใหญ่มาก โอ้ยทุกคนเราต้องมีชั้นวางของ แล้วก็ ไม่รู้ เราว่านี้มันใหญ่เกินเดี๋ยวเราจะย่อให้มันเล็กลง โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็หาวางของ ก็จะหนังสืออะ หนังสือการ์ตูนหน่อย อ่า จะอ่าน <coughs> อ่า อันนี้คือชั้นหนังสือนะคะ ชั้นหนังสือ อาวางชั้นหนังสือ ต่อไปก็เป็นชั้นประดิษฐ์ของ อ่ะ เอาเท่าที่ทำได้นะคะทุกคน ก็มีสีอะไรเยอะๆ เยอะแยะหมดเลย เอาวางไว้ตรงนี้ กาวก็มีนะคะ เอากาวมาทำอะไรก่อน ทุกคนมาดูเตารีดนะคะ ขาดไม่ได้เลยเนาะ แล้วก็ อะไรทุกคน มันเหลือห้องอะไร เมื่อกี้เราจะทำห้องอะไร ห้องแต่งตัวเหรอ ห้องนั่งเล่นใช่ไหม ใช่เมื่อกี้เราจะทำห้องนั่งเล่น ทีวีวางอยู่ตรงนี้ ชั้นบนของต้องเต็มนะคะ เอาแบบอย่าไปเล่นบาสของเพื่อนๆ เอาไปเลยใส่ไปเลยกี่อัน โอเค วันที่ด้วยทุกคนไม่มีวันที่ไม่ได้นะ โอเค โอเคค่ะ นี่ก็คือห้องนะคะ แต่ส่วนตัวเราชอบห้องครัวนะ พอดีชอบทำอาหาร คือไม่ได้ชอบทำอาหารนะ คือก็มันสวยอะค่ะ ต่อไปเป็นห้องนั่งเล่นเอา ห้องนั่งเล่นเราคิดว่าเราจะทำสไตล์เดิมเลยนะ เพราะมันรู้สึกว่ามันก็สวยดีนะคะ สไตล์เดิม ใช่หรือเปล่า เออ ไม่ใช่สิ เรามัน เราต้องทำสไตล์ใหม่ ทำสไตล์ใหม่ก็ได้นี่คือดอกไม้ ทุกคนคะ ถ้าเกิดมีดอกไม้อยู่ในบ้านเรารู้สึกว่ามันดียังไงก็ไม่รู้เลย แล้วก็ทุกคนไม่มีหมอนแสดงว่าว่าไม่ใช่ที่นั่งนะคะ หยอกเล่น ไม่มีก็ไม่เห็นเป็นไร เพราะว่าเราก็ไม่จำเป็นต้องใส่หมอนตลอด ใช้หมอนใช้หมอนตลอดเวลา ต่อไปก็ทุกคนเราว่าผมมันเนี่ยมัน เล็กกระจิ๋วหลิวเกินแล้วก็ เอาทุกคนทุกห้องมันต้องมีทีวีใช่ไหม ไม่ค่ะไม่จำเป็นต้องมีทุกห้องก็ได้นะ หรือว่ามีดีมีดีกว่า อันนี้ไม่มีจะเรียกว่าเออมันต้องเป็นแบบนาฬิกาไม่เอาดีกว่ามันไม่สวยอะ อันนี้ก็ได้อยู่มั้ง โอเคค่ะนี่ก็คือห้องนั่งเล่นนะคะ ทุกคนเนี่ยอันนี้คือตัวละครของเรานะคะ ถ้าเกิดทุกคนถามว่าทำไมเขาถึงใส่ชุดแบบนี้ทำไมเราถึงให้เขาใส่ชุดอย่างนี้มันไม่เหมาะมันไม่สวยคือ นั่นน่ะสิคะมันหายไปไหน นี่เดี๋ยวเราก็จะมาลงสีพื้นใหม่นะคะใช้สีอันนี้ไปเลย เราเกิดวันพุธเราจะเอาจริงๆอะถ้าเกิดมันมีสีแดงนะทุกคนเราใส่หมดนี่เลยเพราะว่าเราชอบสีแดง แต่มันดันไม่มีนะสิ เราก็จะใช้สีประจำวันเกิดนะคะคือสีที่อยู่ในห้องห้องน้ำเป็นอย่างนั้นเลย อันนี้เอาสีอะไร สีนั้นก็ปลดปลองดีนะ โอเคค่ะก็จะ หรือว่าเปลี่ยนดีมันมันจะได้เข้าธีมกับเพื่อนไง สีม่วงดีกว่า ลองใส่สีม่วงอุ้ยห้องน้ำกลายเป็นห้องน้ำสวยขึ้นมาเลยดูสิ ดูสีเขียวเดียว ขอใส่แบบเข้มๆได้ไหม ได้ค่ะ ได้เถอะนะ ได้เธอ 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 ได้เถอะ ขอร้อง โอเค นี่นะคะก็จะประมาณนี้นะทุกคน ใครที่ชอบหรือไม่ชอบก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ทำเสร็จแล้ว บ๊ายบายค่ะ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่องพี่กิ๊ฟสมัยด้วย บ๊ายบาย